เอาละครับ ก่อนรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆ อย่างผมด้วยนะครับ
Spot on.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now.
It's Messi.
We know that there's no room for doubt.
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
No, we can't turn back now. I see danger in your eyes.
And chance to finish.
They know we'll burn down the night.
Good spread.
Coming just like the sunrise.
Messi.
You know that we gonna light it up tonight.
He is through here.
We gonna light it up
Messi's cross. Messi.
tonight. We gonna light it up just like the sunrise.
And he'll shoot here. Number eight. Messi. Nice physical challenge. Progress. Now it's Messi. He is through here. Big chance! And here's Messi. He's gone for goal! He's scored!
เอาล่ะครับ สวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับพี่เมสซี่ร่าง Player of the Week กันสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นร่างที่โคตรโหดเลยครับ เขียวเข้มเกือบทุก stat เลยนะ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของความเร็วนะครับ ที่มันธรรมดาไปนิดนึง ใจจริงเนี่ยอยากจะตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่พอเมื่อวานเนี่ยอาบน้ำเสร็จกลับบ้านมาหลังจากการทำงานนะครับ นอนเล่นโทรศัพท์แป๊บนึงอากาศมันเย็นครับ ทีนี้หลับยาวเลยครับ <laughs> เอาล่ะเลยมาดูที่ play style กันก่อนนะครับ ก็จะเป็น Creative Playmaker นะ หน้าเป้าได้ หน้าต่ำได้ กลางรุกได้ แล้วก็ปีกขวาได้นะครับ ถัดมาเป็นที่การใช้เท้าแน่นอนว่าเมสซี่ถนัดเท้าซ้ายอยู่แล้วครับ แต่ขวาก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช้เท้าขวาเลยนะครับ เป็น Amount Dever นะ แต่ว่าพอจะยิงขวาก็ยิงได้ดีเหมือนกันนั่นแหละ ส่วนฟอร์มเป็น Underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ การป้องกันอาการบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็น medium นะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ skill นะครับเดี๋ยวเลื่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค ก็จะมี double touch มีปั่นโค้งนะครับ มียิงลูกชิป มี dipping shot มียิงไกล first time shot แล้วก็มี one touch pass มีจ่ายทะลุช่อง ยิงจุดโทษก็มี แล้วก็ skill กัปตันนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับ แล้วก็มาดู stat กันสักหน่อยครับ เมื่อเราเอาเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะ หาช่อง แปดสิบเจ็ด ควบคุมบอล เก้าสิบหก เลี้ยงบอล เก้าสิบหก ครอบครองบอล เก้าสิบเก้า เลยนะ แล้วก็ส่งสั้น เก้าสิบสาม ส่งยาว แปดสิบหก จบสกอร์ เก้าสิบสี่ โหม่งบอล ห้าสิบแปด เล่นลูกตั้งเตะ เก้าสิบเอ็ด ปั่นโค้ง เก้าสิบสาม speed เจ็ดสิบสอง speed ต้น เจ็ดสิบหก ไม่ใช่ เจ็ดสิบหก แปดสิบหก นะครับ ขออภัย แล้วก็ keep cover แปดสิบเอ็ด jump ห้าสิบหก ความแข็งแกร่ง ห้าสิบแปด balance เก้าสิบห้า stamina เจ็ดสิบสาม นะครับ เป็นร่างที่เขียวเข้มนี่โคตรเยอะเลยครับ พอๆกับเมสซี่ Deep Lying Forward ที่เป็น Player of the Week อีกอันหนึ่งอะที่เป็นร่างของปารีสนะ เอาละครับ แล้วก็มาบรรยายถึงความรู้สึกหลังเล่นกันนะครับเมสซี่ทุกร่างเนี่ยเกือบทุกร่างในยุคใหม่ๆเลยนะ ก็จะวิ่งช้ามากๆ เขาจะมีอยู่สองร่างเท่านั้นนะครับ ที่สามารถแบบวิ่งเร็วแล้วก็พอเล่นปีกได้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเมสซี่ในร่างใหม่ๆเนี่ยเล่นปีกค่อนข้างลำบากไปนิดนึง เพราะว่า speed ต้นเนี่ยไม่ใช่ speed ต้น speed ปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ ไม่เวลาที่เราเล่นเมสซี่ในร่างใหม่ๆเนี่ยเราต้องใช้ความสามารถของเรานิดนึงอะครับก็คือ skill play skill เล่นท่าการควบคุมตัวละครอะไรประมาณเนี้ยเมสซี่เขาจะทำดีมากๆในร่างนี้นะครับเพราะว่าการเลี้ยงบอล balance อะไรเงี้ยคือสูงมากๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมพลิกนิดเดียวครับหลุดไปแล้วครับแต่ว่าจะโดนวิ่งไล่ทันแล้วแล้วก็เปิดไปก่อนเปิดดีครับขวาถือว่าเปิดดีเลยทีเดียว ในความคิดของผมนะครับเมสซี่ที่สามารถเล่นปีกได้เนี่ยก็จะมีอยู่สองร่างนะก็คือ Big Time กับ Legend นะครับร่าง Legend เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าถ้าใครเล่นเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วอ่ะผมว่ามีร่างนี้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นเมสซี่ไอคอนอ่ะไอคอนแล้วก็เปลี่ยนจากไอคอนมาเป็น Legend แทนนะครับผมว่าคนที่เล่นเก่าๆอ่ะมันก็ต้องมีร่างนี้กันทุกคนนะแล้วสองร่างนี้นะครับสไตล์เขาเป็น Creative Playmaker ไงเขาสามารถเล่นปีกได้แล้ว speed ต้นหรือว่า speed ปลายเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับยิ่งร่าง Legend เนี่ย speed ต้นสูงถึงเก้าสิบสองเลยนะปลายก็แปดสิบสองนะครับไอ้ร่าง Big Time เนี่ยก็แปดสิบแปดปลายก็แปดสิบเอ็ดนะส่วนตัวของผมนะครับอ่าผู้เล่นตำแหน่งปีกเนี่ย speed ปลายต้องอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่าในความคิดของผมนะเออแปดสิบกว่าหรือว่าเก้าสิบไปเลยนะครับยิ่งดีนะถ้า speed มันน้อยเกินไปนะครับมันทำให้มีปัญหาในตอนที่เล่น quick quarter หรือว่าเล่นแทงทะลุช่องอะไรเงี้ยโยนข้ามหัวอะไรประมาณนี้คืออ่าปลายมันช้าเกินไปแล้วแบ็คขวาแบ็คซ้ายแบ็คขวาเนี่ยเขาจะวิ่งไล่ทันนะครับเซนเตอร์ก็ได้เซนเตอร์ตอนทุกวันนี้ก็เร็วชิบหายแล้วก็ไม่ใช่ว่าเมสซี่เนี่ยเขาจะเล่นปีกไม่ได้นะครับเราต้องเล่นแบบครองบอลแบบจ๋าๆเลยอ่ะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นต่อบอลไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์เหมือนเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับก็คือขยับขยับขยับเข้ามาสิแล้วก็จ่ายเข้าไปครับแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับให้เอ็มบัปเป้เรียบร้อยครับแต่อย่างว่าครับถ้าเอาเมสซี่ไปยืนปีกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเราไม่สามารถบุกไปทางเมสซี่อย่างเดียวได้ไงเพราะว่าเมสซี่อ่ะเขาไม่ได้มีความเร็วเราต้องบุกอีกปีกทางนึงอ่ะแล้วค่อยตัดเข้ามาแล้วก็ตัดเข้ามาให้เมสซี่อะครับแล้วมาดูจังหวะนี้เมสซี่ยิงเข้าซ้ายแล้วยังไงครับโอ้โหเซฟครับกูตัว <laughs> จริงๆกูตัวนี่โคตรเหนียวเลยนะเวลายิงไกลหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันจับแบบจับอยู่มือเลยอ่ะหลายครั้งมากๆเลยครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเอาเมสซี่ไปเล่นหน้าต่ำเนี่ยเล่นง่ายสุดแล้วครับรอปั้นเกมรอยิงรอทำชิ่งกับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยเออผมเล่นฟิโก้นะครับลากเข้าไปแล้วก็จ่ายให้เมสซี่หักนิดนึงแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับอย่างคม เรียบร้อยครับการควบคุมบอลเนี่ยโคตรโหดเลยครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเวลาเรา อ่าจะไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ยเมสซี่นี่คือสุดยอดมากๆนะครับเนียนนะฮะแบบเลี้ยงบอลเนียนนะอ้าวแล้วก็มีอีกเรื่องนะครับที่ผมสงสัยในตัวเมสซี่เลยก็คือเมสซี่อ่ะเอาไปเปิดโหม่งได้นะเว้ยเอาไปเล่นหน้าต่ำอะไรประมาณเนี้ยคือไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะ เอ ไอ ของเมสซี่เปล่านะที่หาช่องดีมากๆอยู่แล้วอ่ะเวลาเราจ่ายบอลเข้าไปหรือว่าเปิดบอลเข้าไปอ่ะตัวของเมสซี่เขาจะวิ่งหาบอลดีมันเป็นตั้งแต่ภาคเก่าๆแล้วครับภาคเก่าๆเมสซี่เขาก็โหม่งได้ดีเหมือนกัน เนี่ยแล้วพอผมเอาเมสซี่ไปยืนหน้าต่ำใช่ไหมผมเล่นหน้าต่ำยาวๆเลยครับมันเล่นง่ายจริงๆแล้วจังหวะนี้ครับนิโควิลเลียมครับหักเข้ามาจ่ายให้เมสซี่พลิกนิดเดียวครับโอ้โหโรดี้ล้มไปแล้วครับเสียหลักฮะยิงติดบล็อกแต่ก็ฟิโก้ซ้ำได้อยู่ครับแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับการหาช่องของเมสซี่ครับนิโควิลเลียมวิ่งไปแล้วครับนี่เห็นไหมเมสซี่แบบยกไม้ยกมือครับบากเซเทอร์หนึ่งทีจ่ายทะลุช่องแล้วยิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับแคบๆฮะ มุมไหนก็ยิงได้หมดนะครับเมสซี่ถ้ายิงในกรอบเขตโทษคมแน่นอนครับเรื่องของการเล่นลูกตั้งเตะนะครับยอมรับเลยว่าโคตรโหดเอาไปเปิดมุมเนี่ยก็แปดสิบเจ็ดเลยนะเปิดมุมแปดสิบเจ็ดแล้วเล่นลูกฟรีคิกเนี่ยเก้าสิบเลยครับอ่าเลื่อนไปก่อนเนี่ยเก้าสิบเลยนะจังหวะนี้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งครับเนี่ยครับเก้าสิบเลยครับถ้าเป็นมุมสวยๆมุมถนัดนะได้ยิงเท้าซ้ายนะผมบอกเลยว่าเด็ดดวงแน่นอนครับอร่อยแน่นอนครับยิงฟรีคิกแล้วก็ยิงเข้าไปโค้งๆเรียบร้อยครับต้องยอมรับว่าลูกฟรีคิกของเมสซี่เนี่ยเขายืนระยะได้มานานจริงๆนะแกยิงฟรีคิกเข้าตั้งแต่แบบเห็นตั้งแต่แกหนุ่มๆเลยอ่ะทุกวันนี้แกยังยิงฟรีคิกเข้าอยู่เลยครับเอาล่ะครับแล้วผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเมสซี่ร่างนี้เนี่ยแบบมันโหดจริงๆว่ะมันเขียวเข้มเกือบทุก stat เลยอ่ะเหลือแต่ความเร็วอ่ะถ้าความเร็วมันเขียวเขียวอ่อนให้นะแบบเล่นปีกสะเดาแน่นอนครับอ่าส่วนตัวเนี่ยที่ผมไม่เปรียบเทียบกับร่างอื่นๆเลยนะครับผมเปรียบเทียบแค่สองร่างเพราะว่าสองร่างนั้นมันใกล้เคียงสุดเนาะ Legend กับ Big Time เนี่ยอ่าผู้เล่นเราเนี่ยมีเมสซี่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเมสซี่มันก็มาหลายตัวบางคนกดได้บางคนกดไม่ได้นะครับผมไม่อยากจะที่จะเปรียบเทียบอะไรขนาดนั้นนะเอาเฉพาะร่างนี้นะครับจริงๆมันก็ยืนได้หมดอะเออหน้าต่ำกลางรุกหน้าเป้าไปปีกแล้วแต่คนเล่นนะครับแล้วแต่สไตล์ของเราเลยนะว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับแต่ถ้าเราเล่นปีกเนี่ยอาจจะต้องต่อบอลเยอะหน่อยก็อารมณ์เหมือนแบบขยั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 บเข้ามาสิอะไรประมาณนี้มึงยังไม่จบกับพุ่มพวงนะครับ <laughs> ยังไม่จบกับพุ่มพวง <laughs> เอาละครับและในแพ็คของ Player of the Week รอบนี้เนี่ยทุกคนได้ตัวอะไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะและทุกคนได้เมสซี่หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะตอนนี้ก็เก้าร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะครับยังไงก็เกือบพัน sub ละใกล้ละใกล้ความจริงละ <laughs> แต่ก็ยังเหลือกดอ่ากดที่คนต้องดู สี่พัน ชั่วโมงอันนี้ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ายากมากๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อคลิปวิดีโออะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าก็ต้องทำทำงานประจำด้วยนั่นแหละนะแต่ว่านะตอนนี้เนี่ยมันก็เหลือประมาณ หนึ่งพัน ชั่วโมงแล้วต้องพยายามให้มากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวพยายามลงคลิปให้เยอะกว่านี้จะได้ครบ สี่พัน ชั่วโมงสักทีเอาละครับและตอนนี้เนี่ยยังไงก็เสียเวลามาเยอะแล้วยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะไปแล้วครับสวัสดีครับ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down.